สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารง่ายๆสไตล์ป้านีก็ จะพามาต้มซี่โครงหมู ใส่หน่อไม้สดค่ะ เครื่องก็มีแค่นี้ค่ะ ตะไคร้กับหัวหอมเอาไปคั่วไฟให้หอมๆก่อนนะคะ แล้วก็มีรากผักชี มีซุปหนึ่งก้อนค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กับข้าวเตาฟืนวันนี้ค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ เครื่องสมุนไพรที่คั่วไว้กับหมูไปพร้อมกันค่ะ แล้วก็เทซีอิ๊วขาวใส่ไปด้วยหน่อยนึง ใครอยากปรุงรสชาติแบบไหนก็ตามใจชอบนะคะ สำหรับป้านีทานแค่นี้ค่ะ พอเดือดสักพักเราก็ค่อยใส่หน่อไม้สดนะคะ หน่อไม้กับซี่โครงหมูจะได้เปื่อยไปพร้อมๆกันค่ะ นี่คือกับข้าวเตาฟืนของป้านีค่ะ พอซี่โครงเดือดได้สักพักหนึ่งประมาณสี่สิบนาทีเราก็ใส่ หน่อไม้ไปค่ะ อันนี้จะใช้ซี่โครงประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะคะ ที่แรกคิดว่าโลเดียว ทีนี้พอมันมีอยู่ในตู้เย็น ทีนี้ไม่เก็บไว้ เอาเอามาใส่ให้หมดค่ะ ใส่ให้หมดแล้วก็ พอซี่โครงต้มซี่โครงนุ่มก็จะตักแบ่งออกมาไว้ทำซี่โครงย่างค่ะ อันนี้ส่วน ที่เกินจากหนึ่งกิโลจะเอามาไว้ทำซี่โครงย่างค่ะ ระหว่างรอแกง หน่อไม้เปื่อยพาดูน้อยนาอีกค่ะ เพิ่งเก็บวันก่อนนี้เอง แก่อีกแล้วค่ะ ถ้าไม่รีบเก็บเดี๋ยวนกกินหมดค่ะ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะคะ ไม่มีคนถือแท็บเล็ตให้ เดี๋ยวเก็บเสร็จจะเอาให้ดูอีกค่ะ ลูกใหญ่มาก ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะ เก็บ เยอะเดี๋ยวกินไม่ทัน ที่เก็บวันก่อนเอาไปถวายพระแล้วค่ะ พร้อมข้าวต้มหาง มันจะมีเพลี้ยมีอะไรแบบนี้เลยค่ะ เพราะไม่ได้เอาห่อต้นมันสูงจ้ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ น้อยหน่าไร้สาร น้อยหน่าจากต้นของเรา ต้นน้อยหน่าก็จะมี ต้นกระท้อน ต้นหม่อนมันเบอรี่อยู่รอบเลยค่ะ กระท้อนยังไม่ออกลูก ถ้าออกเพิ่งจะออกดอก ถ้าออกลูกจะถ่ายให้ชมนะคะ มัลเบอรี่ก็ออกลูกตลอด แต่นกกินตลอด ลูกใหญ่ๆค่ะ แกงเดือดก็เลยจะได้รับประทานแล้ว หอมไหมคะ หอมไหมคะ เวลาจะทานก็ เอา ใครชอบผักชีก็ใส่ผักชี ใครชอบกะเพราก็ใส่กะเพรา ใครชอบ ใบผักชีฝรั่งก็ใส่ ใส่ ใส่เครื่องหอมตามใจชอบค่ะ แต่ป้านีใส่แค่นี้ เดี๋ยวใส่ก้นจานด้วย รองก้นจานด้วยใบผักชีหอมๆ หอมมากๆเลยกับข้าวเตาฟืน แต่จะไม่มีควันขึ้นมานะคะ เพื่อนๆดู เราใช้ฟืนกฐินนรงค์ค่ะ มันก็เลยไม่มีควันค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆจากใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากเติมหลังคา ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มซี่โครงหมูใส่หน่อไม้เตาฟืนค่ะ กับข้าวเตาฟืน ต้มซี่โครงหมูใส่หน่อไม้สดค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับข้าวเตาฟืน กระดูกหมูใส่หน่อไม้สดเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำกับข้าวเตาฟืนที่ไม่มีควันเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ